สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ๊สเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผม อ่ารายการที่หนึ่งก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดนะพี่นะเนี่ย นะครับ องค์นี้มีเลขโค้ดนะ สองหนึ่งสองสี่ ดูค่าบงค่าเบ้าก็ยังมีนะเนี่ย นี่นะครับ นี่ มา นะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับผม นี่ เลขโค้ดสองหนึ่งสองสี่นะพี่นะ นี่ครับ นะครับ นี่องค์นี้ หมายเลข หนึ่งนะครับผมนี่ นะครับหมายเลขหนึ่ง นี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นหมายเลขสองก็จะเป็นอ่าพระอู่ทองจงอางศึกนะครับผมนี่ นะครับองค์นี้หมายเลขสอง นะครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสองนะครับผมนี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็น เขาเรียกอะไรนะพระบัวเข็มใช่ไหมเนี่ยหมายเลขสามได้บ้านๆมาเลยนี่ นะครับดูเขาเลี่ยมกรอบเก่าๆมาแบบนี้เลย นี่เป็นพระบัวเข็มนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขสามนะครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นพระอาวัดป่าเลไลนะครับผมนี่ นะครับ วัดป่าเลไลหมายเลข สี่นะครับผม นะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับผมนี่ นะครับ องค์นี้ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหมายเลขห้าครับผมนี่ นี่ครับหลังอาจารย์แดง นะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะพี่นะ นี่ครับ นี่หลังอาจารย์แดงหนึ่งร้อยแปดนะพี่นะ นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผม หมายเลขห้านะครับผมนี่ นี่นะครับสองร้อยบาทหมายเลขห้า ต่อไปเป็นหมายเลขหก หมายเลขหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผม นี่ปีสี่เจ็ดนะครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข หกนะครับผมนี่ รูปหล่อพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ครับ นี่เลขโค้ดสาม สามอะไรอะสามเก้าเจ็ดหรอนะครับ เป็นพศสี่เจ็ดนะครับผมนี่ รูปหล่อปั๊ม นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมครับผมนี่วัดละหารไร่ เหรียญนี้หมายเลขเจ็ดนะครับผม นะครับ นาคปกหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับผมหมายเลขเจ็ดครับผมเหรียญนี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับผมนี่เหรียญนี้หมายเลขเจ็ดสองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพูนครับผมเหรียญหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นี่เป็นรุ่นห้าฉลองอ่าสมณศักดิ์ชั้นเอกนะพี่นะปีสามหกนะครับนี่ นะครับ เหรียญนี้หมายเลข แปดนะครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับผม นี่ครับ นี่ เป็นปีสามหกนะพี่นะนี่ นะครับรุ่นห้าชั้นฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกนะครับ นี่ นี่นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าก็จะเป็นอ่าชินราชใบเสมา นะครับ องค์นี้หมายเลข เก้าเป็นชินราชใบเสมานะครับผม นี่ครับ นะครับองค์นี้หมายเลขเก้านะครับสองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตปีสองพันห้าร้อยครับผมนี่ องค์นี้หมายเลขสิบนะครับผมนี่ครับ ครับองค์นี้หมายเลขสิบปีสองพันห้าร้อยครับผม นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ครับ เหรียญนี้หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่ครับปีสองหนึ่ง นะครับเป็นปีสองหนึ่ง สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองเป็นเสือหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะผมได้มาแบบนี้เลย นี่ผมได้เป็นแบบนี้มาเลยนะเป็นเสือเนื้อโลหะนะครับ นี่ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผม เสือหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครเป็นเนื้อโลหะนะนี่ได้มาพร้อมแบบนี้เลยสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญนี้อ่าสร้างโบสถวัดคตึกเชียงมั่นนะพี่นะปีหนึ่งสี่ นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลขสิบสามนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ นี่ครับสร้างอุโบสถวัดคตึกเชียงมั่นปีหนึ่งสี่นะพี่นะ นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นชินราชอ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขสิบสี่ครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข สิบสี่ครับ นี่นะครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่ครับ หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อนาควัดหัวหินนะพี่นะ รุ่นสร้างวิหารปีสองห้าสามสามนะครับ เนี่ย เหรียญเก่าๆนะพี่นะเนี่ย หลวงพ่อนาควัดหัวหิน เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดอ่า สนใจนะครับผมเห็นเหรียญเก่าๆดีนะนี่รุ่นสร้างวิหารปีสองห้าสามสามนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเหรียญเก่าๆดีนะครับหลวงพ่อนาควัดหัวหินสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อเขียน นะครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นะครับ เหรียญหล่อ หลวงพ่อทบกับหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบแปดครับผม นี่องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นี่นะครับ นี่ หมายเลขสิบแปดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขสิบแปด นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญเก่านะพี่นะเหรียญจุฬาลงกรณ์เป็นเหรียญอ่าด้านหลังจะเป็นหนึ่งเสี้ยวอะไรนะพี่นะเนี่ยเหรียญเก่าๆอ่ะ เนี่ยองค์นี้หมายเลขสิบเก้านะครับ ได้บาร์ก็แบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขสิบเก้านะครับผมนี่ นี่นะครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบครับ นี่ นะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ <laughs> บางอย่างไม่รู้จริงๆนะพี่นะเพิ่งได้มาเลย เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ อืมบางอย่างไม่รู้เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลให้จะได้ไม่ต้องงงกันนะพี่นะ ผมก็จะได้รู้ด้วยว่าคืออะไร <laughs> ว่าเป็นขุนแผนนะพี่นะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ อืมจะเป็นพิมพ์ขุนแผน แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ตรงนี้หาที่ไม่เจอนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยองค์เนี้ยหาที่ไม่เจอพิมพ์ เนี่ยมีตะกุงมีตะกรุดตะกรุดมีรอยจานด้วยนะข้างในเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับ ดูเดี๋ยวเขาเลี่ยมเว้าเลี่ยมอะไรเข้าทรงมาอย่างดีเลย เนี่ย เนี่ยครับ แล้วด้านหลังเนี่ยตะกรุดมีรอยจานนะเห็นไหมมีจานข้างในนะครับเนี่ย เห็นปะ เนี่ย ของที่ไหนนะพี่นะเนี่ย เนี่ยผมอยากหาที่ให้แต่หาไม่เจอแล้วเมื่อกี้ อืม นะครับเผื่อพี่ท่านใดรู้ที่เนาะพี่น้องเนี่ยตะกรุดตะกรุดมีรอยจานด้านในด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยจานไว้เนี่ยด้านในนะครับ เนี่ย สองร้อยบาทครับผมเผื่อพี่ท่านใดรู้ที่นะพี่นะองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นสมเด็จแบกม่านพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่ องค์นี้เป็นสมเด็จแหวกม่าน พ่อกวยครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่นะครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระไพรีพินาศครับผมองค์นี้พระไพรีพินาศนะหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับนี่พระไพรีพินาศนะครับนี่ นี่นะครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้อีก <laughs> ไม่รู้ที่นะเดี๋ยวผมหาให้ก่อนแป๊บนึงนะ อืม ไม่ได้หาข้อมูลก่อน แต่ดีได้มาก็รีบมาลงเลย อืม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม อืมจะเหมือนอันนี้แต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะ ด้านหลังเขาเป็นยันแบบนี้เดี๋ยว สักครู่นะเดี๋ยวผมหาให้เลย <laughs> อืมบางทีเราไม่รู้ที่แล้วเนาะก็ หาให้แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ข้างหลังเนี่ยเป็นยันห้าผมก็หาที่ไม่เจอนะ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยเป็นยันห้านะพี่นะ เนี่ยดูดิดูเนื้อหาดิ เนี่ย อืมเนี่ยฝังตะกรุดด้วยนะครับผม ด้านหลังเนี่ยเป็นยันห้าเหมือนทางของหลวงปู่ทิมพวกสายอ่า ระยองเลยนะพี่นะเนี่ยดูดิแล้วเดี๋ยวผมดูให้ดูกล้องนี้นะดูเนื้อหาเขานะ ตรงเนี้ย เนี่ยดูครับ เนี่ยเนื้อหามวลสารเขาจัดมากเลยนะ เนี่ยครับ ดูดิ เนี่ยเนื้อหามวลสารเขาจัดมากเลยนะแต่ ต้องหาที่อะดูดิเนี่ยครับ เนี่ย อืมผมหาที่ไม่เจอนะองค์เนี้ย ดูดิเนื้อหามวลสาร นะครับ เนี่ยจัดมากเลยนะเนื้อหาเขาอะ ดูดิแล้วด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ เนี่ย เผื่อพี่ได้รู้ที่เนาะพี่เนาะนะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะแต่เนื้อหาจัดมากเลย ต่อไปเป็นขุนแผนอีกหนึ่งองค์หมายเลขที่ยี่สิบห้า เห็นไหม เลี่ยมเก่าวินเทจแบบนี้เลยแล้วด้านหลังเป็น เขาเรียกเป็นยันแบบเนี้ยเนี่ย ให้ดูกล้องนี้เลยองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันวันนี้ได้แต่ขุนแผน เฮ้ยสวยมาดูดินี่นี่ดูเนื้อหาเขา นะครับ เนี่ย อันนี้เหมือนเขาปิดทองข้างหน้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เผื่อพี่นายตามหาขุนแผนสวยๆอยู่นะผมว่าองค์นี้ก็ ไม่แพ้เลยนะครับสวยนะ แล้วเนี่ยดูเขาเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมวินเทจเก่าๆแล้วด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ เนี่ย นะครับ เนี่ยองค์นี้ให้ สวยอะความสวยเลยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับเนี่ย เนี่ยดูดิ นะครับ เนี่ยขุนแผนนะพี่นะองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับสองร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นปีสามแปดหลังกรมตำรวจครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกครับผมนี่ สองห้าสามแปด หลังแปดสิบปีกรมตำรวจครับผม นี่นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นศิวลีองค์จ้อยหลวงพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ ศิวลีองค์จ้อยหลวงพ่อกวย หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพ่อเงินท่ามะไฟหมายเลขที่ยี่สิบแปด พ่อเงินท่ามะไฟหมายเลขที่ ยี่สิบแปดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นปู่ทวดเสียนโตนะครับหมายเลขที่สามสิบ เหรียญนี้เป็นเหรียญลงยานะพี่นะ เป็นปีสามเจ็ดนะครับผมนี่ นะครับเป็นเหรียญลงยา นี่ครับหมายเลขที่ สามสิบครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ นี่เหรียญนี้หมายเลขที่สามสิบนะครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบนะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ